ขอบคุณนะคะ อ้าว ไปแล้วเหรอคะ น้อง I am good boy นี่มาแวบๆนะนะ มาแวบๆก็ไปอีกแล้ว อุ๊ย ประเพณมาอยากก้มเลยนะที่เห็นน่ะ งอกนะคะ ก็อยากย้อมบ่อยก็เลยบอกว่า เดือนหนึ่งให้มันหนึ่งครั้งย้อมผมนะคะ ก็ยังไม่ถึงเวลาก็เลยไม่อยากจะย้อมตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ I am good boy อยู่ครับ คิดว่าน้องมาอะไรแวบๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ พี่เพนพูดหยอกเล่นก็อย่าเคืองนะคะ อันนี้ ก็อยากจะพูดให้สนุกสนุกแต่จริงมันก็ทำให้ไม่สนุกก็ได้ ทำให้รู้สึก เอ่อ เป็นคนพูดไม่ดีนะเนาะ ปากมันไปไวเกิน ขอบคุณนะให้กำลังใจ อ๋อ น้องโสรชา สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจ้า พี่เพนก็ อ้าว ป่วยหนักแล้วให้กลับบ้านทำไม อัยการแถลงยังกลับเป็นหมอนะ โอเค <coughs> โอเคนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะ กำลังหาชื่อตัวเองจะอ่านอยู่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเลื่อนก่อน สี่ท่านมาแล้วนะคะ ถ้าขออนุญาตแบบแป๊บนึง <coughs> อ่า สวัสดีจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้อง พี่น้องปอ ไอ้คืออย่างเนาะ สรชามีอย่างพี่น้องอะไรนะ พี่น้องปอหมายถึงอะไรเนาะ น้องโสรชา อ่า ชินตนานะคะ พี่เป็นก็จำน้องได้อยู่นะ ก็สามท่านสี่ท่านนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจำได้ไหม พี่เป็นละก้มหัวมากก็ <laughs> เห็นแต่ผมงอก โอ้ยไม่อยากเลย น้องป่วย เอาเจ้าป่วยบ่ เป็นอีหยังเนาะ ดีขึ้นยัง อ๋อ จะป่วยอยู่บ้านหรืออยู่ไหน กลับไปอยู่บ้านหรือกลับไปพักที่บ้านเหรอ เป็นอะไรจ๊ะ ก็รักษานะคะ หายไวๆเด้อ ทุกคนไม่สบายก็รักษานะคะ ตามอาการนั่นแหละ ทุกคนที่ป่วยนะนะ ไม่ได้ตอบ อ๋อ ไม่ได้ตอบ ป่วยก็เลยไม่ได้ตอบ ไม่เป็นไรจ้า ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันนี้ พี่เป็นก็เลยนั่งยังไงที่แบบไม่อยากให้เห็นไอ้งอกเยอะ งอกมันเยอะจริงๆ มันโทรศัพท์มันไม่ค่อยชัดเลยเนาะ อ๋อ น้องชาย อ๋อ โอเค โอเค น้องชาย จ้ะจ้ะ อ่ะโอเคนะ เข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจแล้ว ก็ดูแลไปตามอาการน่ะเนาะ คนป่วยน่ะ ก็เป็นอะไรก็รักษาตามอาการน่ะ คุณหมอค่อยรักษาแค่นั้นแหละ คนเราก็รักษาตามอาการ <coughs> จะให้แบบเป๊ะเหมือนเหมือนอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ คนป่วยก็คือรักษาตามอาการนะคะ เดี๋ยวก็หาย ขอให้หายเร็วๆนะคะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ พี่เป็นก็ทำงาน วันนี้ทำงาน ทำงานบ้านเหมือนเดิม <laughs> ทำอะไรก็ได้แล้ว บ้านพี่เดี๋ยวนี้สะอาดนะ เพราะพี่พยายามทำความสะอาดให้มันเยอะที่สุด เพราะว่าเขาจะดูว่าเราทำงานไม่บกพร่องเวลาเรามาไลฟ์สดจะได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆนะ เขาก็ยิ้มอ๋อได้เวลาของคุณแล้วเหรอ เขาว่างั้น <laughs> มีการเซลด้วย <laughs> เราก็ยิ้ม แล้วบอกจ้า ทำนองไทยก็ yes อะไรประมาณภาษาอังกฤษนะก็ yes ก็คือคนไทยพูดคือจ้า ได้เวลาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้มาไลฟ์แบบสบายใจนะคะ ก็คือเราวันนี้โอ้เราทำงานเยอะวันนี้ทำเยอะมากเลยแต่ถามว่าสนุกไหมทำงานไม่ได้เหนื่อยนะเพราะเราดีดีกว่าเราอยู่เฉยๆอะดีกว่านั่งมองหน้ากันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าทำงานบ้านดีกว่าแต่พี่เป็นก็ชอบยิ้มอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ้มไม่มีอะไรนะแต่คุณลุงแกเริ่มแก่มากอายุเยอะน่ะเริ่มจะชราก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาจะนิดนึงน่ะไปทางผู้ผู้สูงอายุน่ะจะหน้าไม่ค่อยสบายประมาณนั้นนะคะมันคือ